คมจริงหรือเปล่าฮันแน่วันนี้มาลองดูกันเลย เห็นมีคนรีวิวว่าคมจัดผมก็เลยจัดมาหนึ่งด้าม ซึ่งตัวนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับตัดกิ่งไม้ได้สามแบบไม่ว่าจะเป็นการเลื่อยไม้ ตัดกิ่งไม้สามารถตัดผลไม้และหนีบลงมาโดยที่ผลไม้ไม่ตกลงมาเสียหายนะครับความยาวของกรรไกรตัดกิ่งตัวนี้สี่เมตรนะครับ ตัวนี้จะแถมใบเลื่อยมาให้เลยนะครับเอาไว้ตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่ได้ครบจบในตัวเดียวเลยนะครับตัดกิ่งไม้ได้เลื่อยไม้ได้อันนี้ด้ามจับแข็งแรงทนทานมีตัวล็อกนะครับเนี่ยครับรูปร่างหน้าตาของตัวกรรไกรก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวสีแดงๆคือตัวหนีบผลผลิตนะครับ กรรไกรก็จะเป็นเหล็ก เอส เค ห้า เหมือนเดิมนะครับ เหนียวทนทานแล้วก็คมเหมือนเดิมใช้ตัวนี้ตัวเดียวครบจบเลยนะครับตอนนี้ผมก็กำลังเลื่อยกิ่งไม้ในที่สูงนะครับถ้ากิ่งไม้มีขนาดใหญ่โดยที่กรรไกรตัดไม่ได้ก็จะใช้เลื่อยได้นะครับตัดแต่งกิ่งไม้ในที่สูงได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้สี่เมตรครับ หดได้สั้นสุดสองเมตรสี่สิบเซนติเมตรตัดได้ทั้งกิ่งไม้ดอกไม้ประดับนะครับสามารถหยิบผลไม้ลงมาได้เลยนะครับตอนที่เราตัด แบบนี้นะครับ ปัญหากิ่งไม้สูงๆแบบนี้ตัดสบายแล้วนะครับถ้ามี ที่ตัดกิ่งอันนี้อันเดียว ยาวสี่เมตร เนี่ยครับหนีบผลผลิตลงมาได้เลยนะครับ ตัดสบายเลยนะครับกิ่งมะม่วงกรึบกรึบกรึบ หนีบแบบนี้ได้เลย ถ้าเป็นผลมะม่วงก็หนีบลงมาได้เลยนะครับ นี่อันนี้สาธิตการหนีบกิ่งที่ตัดลงมาแล้ว ด้ามยาวพิเศษที่หนีบได้แบบนี้นะครับมีให้เลือกสองรุ่นนะรุ่นยาวสามเมตรแล้วก็สี่เมตรนะครับเนี่ยครับเก็บง่ายๆเลยนะครับสี่เมตรเก็บแป๊บเดียวเลือกสินค้าด้านล่างคลิปได้เลยครับแล้วพบกับพี่หนอมใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ